สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว กรรมตามสนองแรมโบ้ ลุงเสื้อแดงคนจริง ตบหัวแรมโบ้อีสานไป4 ที ไม่หวั่นถูกดำเนินคดี หลังหักหลังประชาชน ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์คลิปในช่อง YouTube ศักดินาเสื้อแดง ซึ่งเป็นของคุณวีรวิทย์ รุ่งเรืองสิริ ผู้ชุมนุมคณะราษฎร และอดีตผู้ชุมนุมเสื้อแดงปี 53 โดยได้โพสต์คลิปเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมา เรื่องลุงศักดินาทำตามสัญญาแล้ว ตบไอโบวันนี้ เนื้อหาความยาวประมาณ 28.10 นาที สรุปใจความได้ว่า คุณลุงศักดินาหรือคุณวีรวิทย์ได้ไปร่วมชุมนุมกับกลุ่มแรงงานที่เดือดร้อนจากโรงงานผลิตชุดที่ปิดตัวที่ด้านหน้าทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 19 ตุลาคมที่ผ่านมาและต่อมาได้มีนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน และนายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีได้เชิญแกนนำมาร่วมพูดคุยหาทางออกที่ชั้น 3 ตึกกพร. ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน ระหว่างนั้นคุณลุงศักดินาได้รออยู่ที่ด้านล่างของอาคาร และได้กล่าวบอกกับผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงว่า ขอให้รอดู ถ้าเจอแรมโบ้จะตบให้ดู เพราะทำให้คนอีสานต้องเสื่อมเสียจากพฤติกรรมเป็นคนเสื้อแดงกลับใจ คุณศักดินาจึงไปดักรอและพอนายเสกสกลเดินลงมาพร้อมคณะตนจึงได้เรียกแรมโบ้มาแล้วตบหัวไป4 ครั้ง ก่อนที่นายเสกสกลจะต่อยหน้าอกตนอยู่1 ครั้งและตนก็ต่อยคืนไป1 ครั้ง ก่อนที่นายเสกสกลจะเดินไปยังจุดปราศัยพร้อมคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ซึ่งตนก็ไม่ได้หนีไปไหนยังรออยู่จุดนั้น และถ้าหากว่าตนถูกออกหมายเรียกฐานทำร้ายร่างกาย ตนเองก็พร้อมรับ คิดว่าทำในสิ่งที่ถูกต้อง และได้ให้สัญญากับคนเสื้อแดงไว้โดยก่อนหน้านี้นายเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยถึงกรณีที่คุณทักษิณชินวัตรได้ออกรายการในคลับเฮาส์โจมตีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาและรัฐบาล หาว่าแก้ปัญหาแบบกู้มาแจก เหมือนเอาปลามาให้ เอาแต่บอกให้ประชาชนพอเพียง โดยนายเสกสกลได้กล่าวว่าช่วงนี้พี่น้องคนอีสานอาจจะต้องทนกับนักการเมืองน้ำเน่าที่หมุนหน้ากันลงไปพ่นคำหวานหาเสียง ตั้งแต่นักเรียนนอก พระเอกลิเก คุณหญิงตกกระป๋อง มาจนถึงเศรษฐีขี้เหนียวและขี้โกง สังเกตดูคนพวกนี้จะคิดถึงคนอีสานก็ต่อเมื่อหวังผลประโยชน์จากคนอีสาน ต่างจากนายกพลเอกประยุทธ์ที่ปากไม่หวาน ไม่ได้เรียนจบนอก แต่ตีนติดดิน ลูกย่าโมโคราช คลุกฝุ่นทำงานจริง ลุยไฟลุยแก้วิกฤตร่วมกันกับพี่น้องคนไทย จากของจริงมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ที่ทั่วโลกมีวิกฤตที่ไม่เคยเจอมาก่อน ทักษิณยังหลับหูหลับตาปั่นวาทกรรมดึกดำบรรพ์หาว่ามีคนดูถูกคนอีสานว่าจนเพราะโง่และขี้เกียจ อยากจะบอกว่างืดหลาย สงสัยหนีคดีไปต่างแดนนาน จนไม่รู้บ้านเกิดเมืองนอนไปถึงไหนกันแล้ว มีเศรษฐีคนอีสานเกิดใหม่มากมาย มีคนอีสานประสบความสำเร็จในชีวิต ได้เป็นพระเอกหนังนักร้องนักแสดงนักวิทยาศาสตร์ หมอนักธุรกิจต่างๆ ที่เป็นคนอีสานอีกมากมาย และแผ่นดินอีสานยุคใหม่ ถ้าเอาทักษิณไปปล่อย ดีไม่ดี อาจจะหลงทางเด้อ เพราะถนนหนทางตัดใหม่มากหลาย ทางรถไฟ สนามบิน รถไฟความเร็วสูงสายแรกก็ไปทางอีสาน อีสานกำลังพัฒนาเร็วขึ้นทุกวัน พัฒนาทั้งแหล่งน้ำ ชลประทาน การทำมาหากิน มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีคนละครึ่ง แต่ยังมีนักการเมืองน้ำเน่า เสือหิว พยายามหาเสียงด้วยวาทกรรม ปั่นความชิงชัง น้อยเนื้อต่ำใจ โคตรโบราณ ทักษิณตอนเป็นนายกหาเสียงด้วยการหลอกให้ชาวบ้านมาลงทะเบียนคนจน จากนั้นก็ไม่ได้อะไร เทียบกับนายกประยุทธ์ให้ลงทะเบียนแล้ว เติมเงินตรงเข้าบัตรสวัสดิการ ที่ชาวบ้านเรียกบัตรลุงตู่ 13 ล้านคน ได้เงินทุกเดือน ไม่มีนายหน้ามากินหัวคิว รวมเป็นแสนล้านบาทแล้วนายเสกสกลระบุว่า ทักษิณขี้โม้อวดโง่ แขวะเศรษฐกิจพอเพียง เพราะคำว่าพอเพียง ใช้ได้ทุกสถานการณ์ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะมีมากหรือน้อย รวยหรือจน คือการใช้ชีวิตอย่างพอประมาณสมเหตุสมผลแน่นอนว่า คนที่มันโกงอย่างไม่เคยพอ ย่อมไม่มีวันเข้าใจนายกพลเอกประยุทธ์ทำงานทั้งแก้ปัญหาเฉพาะหน้า หาปลามาให้พี่น้องประชาชน และยังสนับสนุนเครื่องมือให้หาปลาเอง กำลังเดินหน้าพัฒนาประเทศไทย ทุกภูมิภาค และภาคอีสานก็เดินหน้ามาไกลแล้ว ทักษิณไม่ต้องโม้ให้เหม็นขี้ฟัน รัฐบาลตระหนักถึงศักยภาพของอีสาน ถึงได้วางแผนยุทธศาสตร์ การพัฒนาอีสานและเดินหน้ามาได้ระดับหนึ่งแล้ว ไม่งั้นคงไม่มีมอเตอร์เวย์บางปะอินโคราช รถไฟความเร็วสูงกรุงเทพหนองคาย เฟสแรก กรุงเทพโคราช จะเสร็จปี 69 และเปิดให้บริการยาวถึงหนองคาย ในปี 2571 เปิดอีสานสู่เมืองจีน รถไฟทางคู่ ยกระดับในภาคอีสาน ขอนแก่นพลิกโฉมหน้าไปไกลแล้ว ทั้งสนามบิน อาคารผู้โดยสารใหม่ อุดร นครพนม เลยบุรีรัมย์ อุบล ที่ท่องเที่ยวพัฒนาใหม่ๆหลากหลาย โคราชก็กำลังสร้างทางเลี่ยงเมือง เกิดการลงทุนค้าขายของเอกชนใหม่ๆ พัฒนาถนนหนทางทุกจังหวัด แล้วรถไฟทางคู่สายใหม่ บ้านไผ่มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหารนครพนม ก็เพิ่งจะประมูลไป หลังถูกหมางเมินมาหลายสิบปี เกษตรอัตลักษณ์พื้นถิ่น เกษตรปลอดภัย เกษตรชีวภาพ เกษตรแปรรูป เกษตรอัจฉริยะ ได้รับการส่งเสริมขึ้นมา มากมาย ขายทั้งออนไลน์ ขายทั้งขึ้นห้าง เยอะแยะไปหมด ประกันรายได้ พี่น้องชาวนาอีสานได้ประโยชน์มากกว่าเก่า แต่ปัญหาใหญ่คือ มาเจอโควิด ทำให้เศรษฐกิจโลกถดถอย เศรษฐกิจติดลม ค้าขายฝืดเคือง รัฐบาลก็เข้าไปช่วยพี่น้องประชาชน สารพัดรูปแบบ ตอนนี้เศรษฐกิจผ่านช่วงต่ำสุดมาแล้ว รอดูฟ้าหลังฝน คนไทยกำลังจะได้ลืมตาอ้าปากได้เสียที นายเสกสกลยังทิ้งท้ายว่า ลองดูดีๆ มันคงมีนักการเมืองพวกเสือโหยหิวอำนาจ อดอยากปากแห้งเพราะไม่ได้โกงกิน ได้กลิ่นหอมของประเทศไทย ที่คนทั่วโลกสนใจ จับตามองอยากมาค้าขาย มาลงทุน มาท่องเที่ยวหลังจากนี้ ก็เลยพยายามสกัดกั้นนายกประยุทธ์ทุกวิถีทาง เอาเฟคนิวโจมตี ปั่นเอาวิชามารปลุกปั่นสร้างแต่ด้านลบ หวังกลับมามีอำนาจ ลบคดีโกงของตัวเอง เอาพรรคพวกกลับมาโกงกินประเทศไทย อีกครั้งหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ผู้จัดการออนไลน์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ